หนึ่งนะฮะให้น่ากิน ตัวนี้คืองาดำเซซามิ-เอส ดูสรรพคุณแล้วเนี่ยร้องจากเลยว่ามันสุดยอดนะฮะคืองาดำตัวนี้เนี่ยเราก็ไม่เคยรู้แต่ความจริงแล้ว คนเราเนี่ยเกิดมาเนี่ยเพื่อกินธัญพืชเป็นหลัก เพราะว่าคนเราเนี่ยมีฟันเป็นฟันบดมากกว่าฟันตัดฟันเคี้ยวเรามีทุกฟันนะฮะเพราะฉะนั้นเราอย่างควายไม่มีเขี้ยวควายควายกินแต่หญ้า เสือเนี่ยจระเข้กินแต่เนื้อฟันคมหมด ของเราเนี่ยมีทั้งฟันบดฟันคมเราต้องกินข้าวถั่วงา ปรากฏว่างาเป็นของที่มีค่ามากนะฮะมันมีสารสำคัญที่ชื่อว่าเซซามิน นะฮะเซซามิน สารสำคัญของเซซามินของเราเนี่ย เป็นสารสกัดจากงาดำสารสกัดจากงาดำเนี่ยเข้มข้นกว่าผงงา เข้มข้นกว่าผงงา ยี่สิบ กว่าเท่า นะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อเทียบกับที่เขาขายในท้องตลาดที่ดังๆอะไรกันนั่นนะฮะ ดังๆทั้งหลายเนี่ยของเราหนึ่งแคปซูลเท่ากับของเขาสามสิบแคปซูล นะซึ่งเขาก็รู้ตัวเขาก็เลยทำขึ้นมาว่ายี่สิบเท่าแต่ของเรายังสามสิบเท่า <laughs> นะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้เพราะว่าเราเซซามินยี่สิบมิลลิกรัมให้ดูไว้อย่างนี้เลยนะฮะดังนั้นเนี่ยเวลาจะดูต้องดูที่เซซามินเซซามินจะมีมากในสารสกัดสารสกัดสองร้อยมียี่สิบมี สิบเปอร์เซ็นต์ แต่แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นผงงานะมันต่ำกว่านะฮะอย่างของเขาจะมีเซซามินทั่วๆไปที่เห็นขายท้องตลาดมีเซซามินแค่ ศูนย์จุดหก เท่านั้น แต่ของเรามีถึงยี่สิบแล้วถ้าเกิดเป็นสมาร์ตี้เซซามิที่เป็นซองกินในอาหารเช้าของเราเนี่ยจะมีสิบห้า นะฮะทีนี้มาดูกันว่างาดำสมบัติอะไรบ้างนะฮะ คุณสมบัติที่เด่นมากตอนนี้ที่เขาดังๆกันเนี่ยเขาดังกันสองเรื่องคือหนึ่งมันยับยั้งมันทำลายเซลล์มะเร็ง apoptosis ทำให้ตายได้สามมะเร็งนะฮะมะเร็งเต้านมมะเร็งตับและมะเร็งเม็ดเลือด มันเป็นตัวที่บำรุงตับ มันเป็นตัวที่บำรุงตับลด การเป็นพิษจากเหล้าของตับด้วย ลดสารพิษของตับด้วยแล้วมันก็ยังช่วยฆ่ามะเร็งตับด้วย นะมันสุดยอดอันที่หนึ่งอันที่สองมันเพิ่มมวลกระดูก ตัวงาดำไม่เพียงแต่มีแคลเซียมเยอะมันจะมีสารสำคัญกระตุ้นการสร้างออสติโอบลาสต์ ของกระดูกให้สร้างกระดูกหนาแน่นขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นคนที่โรคกระดูกบางเป็นโรคของคนไทยนะฮะ เพราะว่าคนไทยเราเนี่ยไม่ได้กินนมกินเนยตั้งแต่เด็ก ดังนั้นอย่างเราเนี่ยก็เล่นแต่ปูปลาร้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็กระดูกบางดังนั้นเนี่ยตัวนี้เป็นตัวหลักเลยแล้วก็มันยังมีคุณสมบัติพิเศษอีกลดคอเลสเตอรอลและลดพลาคตะกอนในผนังเส้นเลือดเหมือนทับทิมอีกด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วมันลดความดันแบบเล็กน้อยนะฮะลดความดันให้รู้ว่ามันแค่ไม่เพิ่มความดันคือมันลดแค่สามกระจอกงอกง่อยเลยคนความดันหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยจะต้องให้เหลือหนึ่งร้อยยี่สิบกินนี่ไม่ลดหรอกอย่างที่เราหมอผมเคยบอกว่าความดันสูงเราต้องใช้ยาเป็นหลักแต่ให้รู้ว่ามันช่วยลดความดันแค่สามไม่ทำให้ความดันต่ำเกินไปแล้วก็ไม่อันตรายในคนความดันสูงเพราะฉะนั้นงาดำตัวนี้นะฮะ เป็นสุดยอดไม่มีข้อห้ามในทุกๆโรค เพราะว่ามันคืออาหารฮะข้าวถั่วงา ข้าวถั่วงาเป็นอาหาร คนที่กินมังสวิรัติกินเจเนี่ยเขาก็จะต้องกินข้าวถั่วงาเป็นหลัก เราเคยเรียนรู้ตั้งแต่เด็กแล้วว่าถ้าเรากินข้าวถั่วงาครบจะได้โปรตีนครบ amino acid ครบ ไม่มีข้อห้ามนะฮะ มันทำลายเซลล์มะเร็งสามมะเร็ง มะเร็งสุดยอดอันดับหนึ่งของโลกคือมะเร็งเต้านม เป็นมะเร็งที่มากที่สุดในโลกมนุษย์ เอามะเร็งทั้งหมดมาเข้าแถวหนึ่งในห้าเป็นมะเร็งเต้านมนะทั้งหญิงทั้งชายนะฮะ แล้วก็มันทำลายมะเร็งตับ แล้วก็มะเร็งเม็ดเลือดขาวนะฮะ เพราะฉะนั้นเป็นตัวที่ดูได้นี่เราไปไวๆ ให้ดูว่าตับอยู่ตรงนี้นะฮะ อยู่ข้างขวานะ มะเร็งตับก็คนไทยเจอมะเร็งตับเยอะมากเลย เพราะว่าเรากินปลาดิบ จำได้ไหมฮะ ปลาดิบจะมีพยาธิใบไม้ เหนี่ยวนำให้เป็นมะเร็งตับกับมะเร็งท่อน้ำดี แล้วเรายังมีไวรัสตับอักเสบบีที่เพิ่มการเป็นมะเร็งตับห้าร้อยเท่า แล้วเราก็ยังมีเหล้าให้ดื่มกัน มีเบียร์ดีๆอร่อยๆ ดังนั้นคนไทยก็เป็นมะเร็งตับเยอะมากเลย แล้วเรายังกินซูชิ ตอนนี้ซูชิตามท้องตลาดเนี่ยนะฮะ ที่ถ้าใช้ปลาดิบทำจะมีตัวจี๊ดและพยาธิใบไม้ต้องระวังนะฮะ ถ้าถ้าเป็นปลาน้ำจืดจะมีนะฮะรณรงค์ให้คนเนี่ยไม่กินปลาดิบแบบนึกว่าเป็นพวกปูปลาร้าปลาแจ่วลืมซูชิไปฮะ งั้นซูชิของที่จะกินได้ต้องเป็นปลาทะเลนะฮะ ปลาทะเลจากญี่ปุ่นอย่างเงี้ยไม่เป็นไรนะฮะร้านญี่ปุ่นไม่เป็นไรเลย แต่ถ้าเกิดตามตลาดเนี่ยมันจะมีปลาดิบเป็นตัวจี๊ดได้ เรานี่มะเร็งตับอันดับหนึ่ง งาดำก็ช่วยเรื่องนี้นะฮะ แล้วก็มีมะเร็งเม็ดเลือดขาว มะเร็งเม็ดเลือดขาวบางชนิดก็ช่วยได้นะฮะ ที่งานวิจัยดังๆเนี่ยที่เมืองนอกก็ทำมาแล้วก็อาจารย์จากอาจารย์จากเชียงใหม่ก็ทำด้วย ก็เพราะว่ามันเพิ่มการสร้างกระดูกจริงๆนะฮะ มันเพิ่มการสร้างเซลล์กระดูก osteoblast ตัวงาดำก็มีแคลเซียมมากอยู่แล้ว ยังเพิ่มตัวนี้อีก มันเลยเป็นตัวที่ไอ้ตัวสร้างกระดูกนี้ถ้าเป็นยาเม็ดแพงมากเลยฮะ บางทีเวลาคนกระดูกบางคุณหมอจะสั่งยาพิเศษให้กิน ไม่ได้กินแต่แคลเซียมนะ ยังมียาบางตัวกินเม็ดละยี่สิบบาทห้าสิบบาท ยาตัวนั้นก็จะมีสรรพคุณเพิ่มการสร้างกระดูกแบบงาดำอันนี้นั่นเองนะฮะ แล้วดูข้อนี้นะฮะ งาดำลดการทำลายของสารพิษของต่อตับนะฮะ มีงานวิจัยและยังตรงเลยว่าลดเรื่องการทำลายช่วยเรื่องให้ตับจัดการกับสุราแอลกอฮอล์ได้ดีขึ้น เมตาบอลิซึมของไขมันและแอลกอฮอล์ในตับ มันมีผลอย่างมากเลยนะฮะ ลดไขมันสะสมในตับจากคนที่กินเหล้าฮะ คนกินเหล้าบางคนเนี่ยเป็นมันจุกตับ มันลดลงได้นะ ผมเคยบอกแล้วว่างานวิจัยอะไรที่หนูได้ผล คนได้ผลเสมอ ผมยังไม่เคยเจองานวิจัยที่หนูได้ผลแล้วคนไม่ได้ผลเลยนะ แต่ว่าคนกับหนูเนี่ยใกล้เคียงกันมากเรื่องงานวิจัย อะไรที่หนูได้ผลคนตามมาเสมอ ยังไม่เคยเจอที่มันไม่ต่างไม่ค้านกันเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ช่วยเรื่องเรื่องตับ และมันก็ลดไขมันในเลือดด้วย แล้วก็ลดการเกิด plaque ได้ชื่อว่าเป็น anti atherosclerotic คือลดการเกิดผนัง แต่ก่อนในผนังเส้นเลือดเหมือนทับทิมและกระเทียมนะฮะ แต่ว่ามันไม่มีผลต่อการแข็งตัวของเลือดเหมือนกระเทียม ดังนั้นไม่ห้ามในคนที่กินยาต้านการแข็งตัวของเลือด ดังนั้นมันเลยกินได้อย่างปลอดภัย จึงเป็นตัวที่โดดเด่น ลดความดันเล็กน้อย ไม่ต่ำจนอันตราย เพราะมันลดกระจอกมาก แล้วก็ไม่ความดันสูงก็ไม่มีปัญหา เพราะมันไม่ได้เพิ่มความดันนะฮะ เรายังใส่ข้าวกล้องหอมนิลงอก ซึ่งมีกาบ้าทำให้หลับสบาย ดังนั้นตัวนี้เราใส่เข้าไปเพื่อให้หลับสบาย แล้วเราก็ยังเป็นของที่สำคัญมาก และยังใส่พวกเซเลเนียมกับวิตามินซี เพื่อให้ต้านอนุมูลอิสระ เป็นของที่ร่างกายจำเป็นต้องการ เพราะฉะนั้นตัวนี้คือเซซามิ-เอส งาดำที่โดดเด่นที่สุดในประเทศไทยนะฮะ ขอเสียงตบมือให้ตัวนี้เลยนะฮะ ดูดิฮะสรรพคุณมันน่ากินไหมฮะ ทั้งกระดูกนะ ทั้งเรื่องตับบำรุงตับอีกนะ แล้วยังลดค่ามะเร็งตับอีก ผนังเส้นเลือดอีก และไม่มีผลต่อการแข็งตัวของเลือด จะหาอย่างนี้ได้ที่ไหน หายาก